พี่น้องผมผมขอมาขอบคุณพี่น้องอยากจะกราบพี่น้องเหลือเกิน
ขอบคุณทำไมครับขอบคุณทำไมครับ
ขอบคุณพี่น้องที่เคยเลือกชูวิทย์เข้ามา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวครับพวกคุณพวกคุณบ้าอะไรมาตามคนบ้ามาครับ
อะ
เดี๋ยวไปนั่งไปนั่งอย่าไปยุ่งกับมันมันบ้า
ขอบคุณก็ได้ขอบคุณหน่อยดิ
เดี๋ยวนะนะส่งขึ้นมาหน่อยส่งขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาครับเออ เออครับ ดูแลดูแล เออดูแล
นี่สส
เออดูแลเลยเพื่อนเพื่อนหมด
เออดูแลนี่สส เฮ้ย เอ่อชูวิทย์ครับ กางเกงในมึงยางย้วยแล้วนะครับ
ทะลึ่งตึงตังพวกคนเนี่ย
ครับ สวัสดีครับท่านครับ
ท่านครับถอยหลังมาหน่อยครับ
เชิญเชิญได้ครับ
ท่านครับ ท่านถอยหลังมาหน่อยครับครับ
โอ้โหนี่ขาเดี้ยงเลยสงสัยเป็นฝีมะม่วง
ให้ท่านพูดอะไรสักหน่อยฮะ เชิญ กล่าว ตลกเนาะมึง
ถึงท่านพลเอกประยุทธ์
ไอ้เหี้ย มึงเอาแค่ไหน
ผมชูวิทย์จากรายการตีแสกหน้า ผมเคยไปพบรายงานตัวเรียบร้อยนั่งกันตามสบายพี่น้องที่เคารพ
ตามสบายเลยครับ
พี่น้องผมชูวิทย์ไม่มาไม่ได้แล้วครับ หลวงเตี่ย
หลวงเตี่ย
เป็นที่เคารพที่รักของพี่น้องชาวนิคมพัฒนา
นะฮะ
พี่น้องที่เคารพผมจะแฉบ่อนที่ศาลหลวงเตี่ยพี่น้อง
โอ้ยเฮีย
ผมจะบอกไม่มีพี่น้อง
เออไม่มีหรอก
ไม่มีนะครับผมชูวิทย์เนี่ยผมสนิทกับท่านนายก
ฮะ
อาจินพี่น้องที่ครับท่านนายกอาจินสมัยที่ผมเรียนมัธยมด้วยกัน
โอ
ผมชูวิทย์ไม่มาไม่ได้ผมอยากจะถามเหลือเกินว่าท่านนายกอาจินเกิดมาทำไมครับ
้ ไอ้เหี้ย
ถึงได้ชื่อเสียงโด่งดังด้วยบารมีของท่านพี่น้องผมพูดอะไรล้อมไม่ได้ทางออกมีกี่ทาง
ฮะ ทางเดียวทางไหนมึงก็ตาย
เดี๋ยวข้ามกำแพงไป คุณจองโต๊ะทำไมไม่มานั่งเข้ามากี่โมงกี่ยาม
ไม่ไม่
ฮะ
อันนี้รอรอ
รอเข้ามาใช่ไหม พี่น้องที่เคารพ
ไม่เขารองานเลิก
โคตรพ่อโคตรแม่
เฮ้ย
ของผมของผมก็มานั่งอยู่ด้วยผมมาดู
พูดจาดีๆ
เออพี่น้องผมพูดอะไรผมระวังผมเคยติดคุกมาทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสามวัน
ครับ
คนอย่างชูวิทย์ติดคุกคนเดียวไม่ได้หรอกครับ
ทำไมติดไม่ได้
ผมไปลื้อบาเบีย
ไปเรื่องมาเบีย
ลื้อคนเดียวไม่ได้
ถ้าใครช่วย
ลองวิชัยไปช่วย